สวัสดีครับอยู่กับเราพังศรีดอกเงินนะครับผม ตอนนี้แม่พังกำลังจะกลับไปพักนะครับผมรักษาเสร็จแล้วนะครับ แม่พังก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผม มาเบ็ดมามามาปะ มา มาเร็วมา อืม กำลังจะกลับไปพักนะครับผม มาเบ็ดมาเบ็ดมามา มา สายมาเออ แม่พังกำลังไปพักนะครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับผม ตอนนี้อาการแม่พังก็ดีขึ้น กว่าวัน แรกที่มาโรงพยาบาลนะครับผมแม่พังสามารถ ลืมตาขึ้นได้แล้วนะครับผม นี่ก็ที่แม่พังพักก็จะอยู่ไกลออกไปประมาณสองร้อยเมตรนะครับผม เอาไปช้างไปไว้ลูกเอาไปพัก ก็ขอบคุณแม่ๆทุกท่านมากเลยนะครับผมที่เมตตา ช่วยรวบรวมคะแนนช่วยค่ารถให้แม่พังนะครับผม ตอนนี้เรา <laughs> ก็ยังเซ็นเขาไว้นะครับผม รถรถคนรู้จักของน้านะครับ เขาก็ให้เซ็นนะครับผม แม่พังก็ โดยรวมก็ปกติทุกอย่างนะครับ กินหญ้านอนหลับเมื่อคืนนอนตั้งแต่สี่ทุ่มนะครับผม พอควานขึ้นไปดูแม่พังหลับตั้งแต่สี่ทุ่มเลยนะครับ อืม คุณหมอก็จะ ลองรักษาเชื้อราดูด้วยนะครับผม นี่ก็พ่อควานก็อาบน้ำให้แม่พังขัดออกก็เลยเห็นขาวๆชัดๆนะครับผม ก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับผมที่ให้กำลังใจพังศรีดอกเงินและพ่อควานนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม มาเบียดมา <laughs> นู่นที่พักอยู่ตรงนู้นนะครับผมอยู่กับสวนมังคุดนะครับ อยู่นี้ เราไม่สามารถไลฟ์ได้แล้วนะครับผมก็ต้องขออภัยทุกๆท่านเลยนะครับ ไม่สามารถไลฟ์ได้เพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีนะครับผม ไลฟ์ก็หลุดหลุดก็ไลฟ์นะครับผมก็เลย ถ่ายวิดีโอเอาดีกว่านะครับผมแม่ๆท่านใดอยากจะเมตตานะครับผมเดี๋ยวพ่อควานจะบอกเลขบัญชีนะครับผม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หก เก้า เจ็ด ธนาคารออมสินนะ <laughs> ธนาคารออมสินนะครับผมชื่อวิษณุสารงามนะครับผมก็ฝากแม่ๆทุกท่านพี่ๆทุกท่านเมตตาค่ารถช่วยแม่พังด้วยนะครับผม เมตตาพังศรีดอกเงินด้วยนะครับ นี่ก็ลงเขานะครับ ป้า มา กำลังไปที่พักนะครับผม แม่พังก็พักอยู่กับสวนมังคุดนะครับผม สวนมังคุดนู่นข้างหน้านู่นเลยที่มองไปเห็นเลยนะครับผมตรงที่มีดินโล่งๆตรงนั้นเลยนะครับผมแม่พังพักอยู่ตรงนั้นนะครับ ในบริเวณโดยรวมก็ บริเวณโดยรวมของโรงพยาบาลนะครับผม แม่พังดมอะไร ไปไปเร็ว นี่จะถึงที่พักพังศรีดอกเงินแล้วนะครับผมเบนมา มาเร็วมามามา มาเบนมาเบนมา มาไหนมา มา มาเร็วมานี่มามา มา นี่ ตรงนี้ก็เป็นที่พักของพังศรีดอกเงินนะครับ ถึงที่พักแล้วนะครับผมมา มาเร็วมามามา มาไหนมา มาเร็วเบนมา เบนมา มาไหนมา เดี๋ยวพวกคอน พวกคอนต้องไปก่อนนะครับผมขอขอบคุณแม่ๆทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจพังศรีดอกเงินและพ่อคอนนะครับผมก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมที่เมตตาค่ารถให้แม่พังนะครับผมที่เมตตาแม่พังของเรานะครับผม พ่อคอนต้องไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ